พี่กำลังจะห้ามไม่ให้ชายุ่งกับพี่สาวของตัวเองเหรอคะ
ไม่ใช่พี่สิ แม่ชาต่างหากที่ไม่ชายุ่งกับเพลินเรื่องวันนั้นเนี่ย พี่คุยกับแม่ชาแล้วนะ
คะ
เพลินเขาบอกแม่ว่าช่วงนี้รักไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเหรอ
ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยนะครับ ที่คนอย่างดรเพลินณัฐฐา จะต้องมากังวล
ไม่นะ ผู้หญิงเราเนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่าคนข้างๆไม่สนใจ ไม่ว่าเขาจะเรียนจบอะไรมา ก็ไม่มีใครชอบทั้งนั้น แม่รู้สึกว่า รักยังปรับตัวไม่ได้ใช่ไหม ทำไมไม่ลองพยายามอีกสักนิดล่ะ ไม่งั้นระยะยาวจะมีปัญหานะ ต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากัน สักวันหนึ่งมันก็ลงตัวเองแหละ
ถ้างั้นลองพาไปฮันนีมูนสักรอบดีไหมครับ
<laughs> ก็น่าจะดีนะ ผู้หญิงเราเนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่าคนข้างๆใส่ใจในปัญหาของเขา มันก็น่าจะดี
ครับ
อ๋อ แล้วถ้าอีกหน่อยมีปัญหาอะไร ก็โทรหาแม่นะ ไม่ต้องโทรหาพิชา แม่ไม่อยากให้เขาไปปรึกษาปัญหาอะไรกันเรื่อยเปื่อย พิชาเนี่ย อาจจะยุแยงให้ออกนอกลู่นอกทางเก่ง เพลิน อาจจะดูเป็นคนหัวแข็งซะหน่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาดื้อน้อยกว่าพิชามาก
อืม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน
บอกพิชาด้วยนะ ว่าให้เลิกยุ่งกับปัญหาครอบครัวของรักกับเพลินได้ละ ถ้ามีปัญหาอะไร แม่จะเป็นคนจัดการเอง
นี่แม่รู้เปล่าคะว่าพี่เที่ยวหนักขนาดไหนมีผู้หญิงไปเรื่อยขนาดไหนอะ
แม่ชารู้ไลฟ์สไตล์ทุกอย่างพี่อยู่แล้ว เพลินเองก็รู้ แต่เขาดันตั้งความหวังว่าถ้าพี่แต่งงานแล้วพี่จะหยุด
ไม่มีผู้หญิงคนไหนผิดที่ตั้งความหวังแบบนั้นนะคะพี่รัก
เรื่องนี้เนี่ยพี่เคลียร์กับแม่ชาแล้วนะ แล้วแม่ชาก็บอกพี่แล้วด้วยว่าต้องทำยังไงต่อ หลังจากนี้ชาแค่บอกพี่ถ้าเขาโทรมาเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนั้นพี่จัดการต่อเอง
พี่กำลังจะห้ามไม่ให้ชายุ่งกับพี่สาวของตัวเองเหรอคะ
ไม่ใช่พี่สิ แม่ชาต่างหากที่ไม่ชายุ่งกับเพลิน
ที่แม่กับพี่กำลังทำอยู่มันคือการบังคับให้พี่เพลินต้องอดทนไปเรื่อยๆในสิ่งที่พี่เพลินเป็นในวันนั้นมันไม่ healthy เลยอะแล้วชาก็จะไม่ทิ้งเขาฝากพี่กลับไปบอกแม่ด้วยนะคะว่าแม่ก็ห้ามชาเรื่องนี้ไม่ได้
เพลิน แม่เข้าใจนะว่าตอนนี้เพลินรู้สึกยังไง แต่ว่าเพลินจะออกมาให้คนเห็นเพลินในสภาพแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพลินอย่าทำอะไรแบบนี้อีก ยังไงเพลินก็ยังเป็นครูบาอาจารย์ เพลินต้องมองให้ไกล เพลินต้องมองภาพกว้าง ว่าอีกห้าปีสิบปีต่อจากนี้มันจะเป็นยังไง
เพลินอยากเป็นคนที่มีความสุขค่ะแม่
เพลิน ความสุขมันมีหลายแบบนะ ทุกวันนี้สิ่งที่คุณมี ถ้าคุณมองว่ามันเป็นความสุข คุณมีมากแล้วนะเพลิน
ความสุขที่เพลินว่าเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่บ้าน ที่รถที่เสื้อผ้า หรือที่มีพี่เป็นผัว แต่ไม่เคยให้เกียรติเพลินเลย มันอยู่ในใจค่ะ ในใจที่เพลินรู้สึกว่าเพลินไม่เคยมีความสุขเลย เพลินเกลียดตัวเองขึ้นทุกวันน่ะ เพลินรู้สึกว่าเพลินไม่มีตัวตน เพลินไม่มีความสุขค่ะ
พ่อเข้าใจเพลินนะ และพ่อก็เข้าใจรักด้วย บางอย่างที่เราเปลี่ยนไม่ได้ มันก็ไม่ได้ และพ่อก็ไม่คิดว่าเวลาจะช่วยทำอะไรให้มันดีขึ้นด้วย ถ้าเพลินรู้สึกอย่างที่เพลินพูดออกมาจริงๆแล้วก็ พ่อว่า อย่าฝืน ถ้าเพลินไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว อย่าฝืนเลย
คุณกิติ
อย่าฝืนชีวิตที่ควรจะมีความสุขเพื่ออะไรที่มันไม่สำคัญจริงๆ
คุณกิติ
เลิกกับรักซะ
นี่ คุณเป็นพ่อภาษาอะไรอ่ะ คุณบอกให้ลูกเลิกแบบนี้ได้ยังไง ลูกเพิ่งแต่งงานไม่ถึงปี ท่านลูกเลิกคนที่ดูไม่ดีก็คือลูกนะ
ผมเป็นพ่อที่อยากจะเห็นลูกมีความสุขและผมก็เข้าใจ ที่เขามาเจอผู้ชายแบบนี้
ที่เขามาเจอผู้ชายแบบนี้ ก็คงเป็นเวรกรรมที่คุณทำเอาไว้ไงที่คุณนอกใจฉันไง คุณนั่นแหละ ควรเลิกกับอารยา เพลินไม่ควรต้องเลิกกับรัก
ข้อมูลแน่นมากเลยครับพี่ชา ตัวโปรเจกต์เนี่ยก็น่าสนใจมาก แต่อาจจะมีติดบ้างนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวก็คงจะมีคำถามจากทุกท่านนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเริ่ม section ถัดไปเลยนะครับ โดยผมจะขอเชิญที่ปรึกษาพิเศษของโครงการนี้ครับ เชิญครับ
สวัสดี คุณพิชชา
นี่คุณอนิต้าครับทุกคน ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่ดินและอสังหาชื่อดัง เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ขอคุยด้วยหน่อยค่ะ
ฉันรอได้ เชิญ
คุณไม่เคยบอกฉันเรื่องคุณแอนิต้า
ใช่ แต่มันก็ไม่มีผลอะไรหรือเปล่าครับ บอกหรือไม่บอก มีหรือไม่มีเนี่ย สุดท้ายก็ต้องทำ present แบบนั้นอยู่ดี แล้วนี่การมีเขามาช่วยอุดรูรั่วของโปรเจกต์เนี่ย เผลอๆมันเป็นผลดีกับคุณด้วยซ้ำนะครับ
เขามีที่ดินในมือ และเขาเองก็เป็นนักลงทุน ถ้าเขารู้ทุกอย่างแล้วเอาไปทำเองอะ
ไม่เอานะ เขามีชื่อเสียงในวงการนะ เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ แล้วบอร์ดของผมอีกตั้งกี่คนที่จะยืนยันได้ว่านี่มันเป็นโปรเจกต์ของคุณ มันไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นหรอกครับ
ถ้าไม่มี ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนว่าแอนิต้าจะมาฟังด้วย ทำไมคุณต้องให้เขาแอบซูมอยู่อีกห้องหนึ่ง แล้วถ้ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ทำไมเขาไม่มาฟังพร้อมคนอื่น คุณกำลังให้ฉัน pitch โปรเจกต์กับเขาแบบที่ฉันไม่รู้ตัว แล้วก็ให้เขามาฟัง present ของฉันก่อนด้วย คนนี้มันเหี้ยเหมือนกันนะคะ
ผมขอโทษนะเรื่องเมื่อวานอ่ะ ผมแย่มากที่ไม่ได้บอกคุณก่อน
ใช่ มันทำให้คุณเป็นคนไม่น่าไว้ใจขึ้นมาทันทีเลย
แบบเปิดๆเลยนะ ผมติดต่อคุณไป เพราะว่าคุณเป็นเอเย่นต์คนเดียวของอานิต้า ผมหวังอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะจอยกันได้ แล้วพอเขาติดต่อมาเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าคุณกับเขาทำงานด้วยกันได้อยู่แล้ว
ที่ดินในโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นที่ที่แอนิต้าไม่เคยเห็น เพราะเจ้าของที่เขาชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเขาจะไม่ขายคนต่างชาติ เงื่อนไขเนี่ยคุณก็รู้ดีนี่ ดีลเนี้ยมันเป็นดีลระหว่างบริษัทฉันกับบริษัทคุณไม่เกี่ยวกับแอนิต้า มันไม่เคลียร์ตรงไหนอะไอ้ที่ฉันมาเนี่ยเพื่อต้องการความชัดเจนว่าสรุปคุณจะเอายังไง
ผมกับอานิต้า หรือผมกับคุณ หรือว่าเราสามคนครับ
คุณกับฉัน
<laughs> มันไม่มีคุณกับผมแล้วครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะจอยกับอานิต้าด้วย ถ้าคุณโอเคที่จะมีกันสามฝ่ายเราก็ไปกันต่อ คุณจะได้ทุกอย่างตาม proposal ที่คุณเสนอมา แต่ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ถ้าเราได้ที่ของแฟนคุณ ถ้าได้ที่ดินของคุณจิระเนี่ยผมเอาด้วย แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ผมกับอานิต้าก็อาจจะไปหาที่ดินใหม่เอาเอง เรื่องโปรเจกต์เนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกับที่คุณทำมานะ อันนี้ผมต้องออกตัวไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันคิดคิดไว้นะคะว่าถ้าคำตอบของคุณมันดีพอ ฉันอาจจะยอมร่วมงานกับคุณอีกครั้ง แต่พอเห็นว่าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วเนี่ย เราไม่น่าจะร่วมงานกันได้แล้วจริงๆ
แอนิต้าก็บอกผมไว้เหมือนกันครับ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ แล้วคนแบบนี้แหละ ที่จะไม่ประสบความสำเร็จสักที คนที่เอาแต่คิดว่าโลกมันต้องสวย ผู้คนต้องใจดีนะ วิธีคิดมันอ่อนแอปวกเปียกมาก ทำธุรกิจนะ ไม่ต้องรักกันนะคุณ แค่พอใจในผลประโยชน์ที่มีก็พอ ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย ลองไปถามแฟนคุณก็ได้นะครับ เขาขายตัวอยู่เขาน่าจะเก็ต
การขายตัวของเขาเนี่ย มีเกียรติกว่าสันดานของคุณ
ปีปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะครับคุณผู้ฟัง ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่ตั้งใจไว้
อาจมีบางที
ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองเลยสักครั้ง
ชีวิตพาเราไปเจอเรื่องราวบางอย่าง
ทำซะนะ
คำว่าเพื่อเธอไม่รักถูกทิ้งไว้กลางทา
รักตัวเองให้มากๆนะครับ
ง โชคดีเท่าไรที่ไม่มีอะไรทำให้ฉันและเธอปล่อยมือคำว่ารักไม่เคยถูกลืม
ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะทนอยู่อย่างทุกข์ใจจริงไหม
ที่เหมือนมันไม่มีวันเป็นเรื่องจริง แต่คำว่ารักบันดาลได้ทุกทุกสิ่ง อยากสักเท่าไรจะผ่านมันไป
ความสุขที่เรียบง่าย ความสบายใจที่ได้อยู่ข้างๆใครสักคนที่เข้าใจ คือสิ่งที่เราทุกคนเลือกให้ตัวเองได้
แค่จะมือฉันแล้วโบยบินไป แต่โลกนี้ไม่มี
คุณว่าต้นไม้ใหญ่ไว้ตรงนี้ดีไหม
หรอ ฉันว่าทางซ้ายอะดีกว่านะ
ทำไมอะผมว่าตรงนั้นน่าจะดีกว่านะคาเฟ่อะ
ฉันว่าซ้ายดีกว่าเพราะว่าถ้าคนมองมาจากตรงเนี้ยวิวสวยกว่านะ
ความรักในวันนี้จะว่ายากก็ยาก
ใช่ชิลกว่าด้วย
ง่ายก็ง่าย
นู้นไหม
ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ถ้าคุณเจอคนที่ใช่ ทำทุกอย่างให้เขาอยู่ข้างๆคุณนะครับ และสุดท้ายไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือกแล้วกันนะครับ ลาไปกับเพลงเพลงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ
Congratulations นะคะ พวกเราทุกคน รวยรวยรวยค่ะ
แค่จะมือฉันแล้วพลอยบินไป
บนพระจันทร์มีกระต่าย ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD
ไม่มีผู้ใด เธอพาฉันบินไปแสนไกล You take me to the moon ไม่มีพันธนาการใดๆจะมากันขวาง